เมื่อพูดถึงอำเภอวังวิเศษ หลายคนนึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามติดอันดับสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของจังหวัดตรังกันเลยทีเดียว ทั้งวังผาเมฆ วังนกน้ำ และน้ำตกร้อยชั้นพันวัง แต่ละที่มีจุดเด่นที่แตกต่างกัน นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจแล้ว วังมะปรางเหนือก็น่าสนใจและน่าชมเช่นกัน เพราะชาวบ้านที่นี่ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ในเรื่องของความพอมีพอกินพอใช้ ยึดความประหยัดตัดทอนค่าใช้จ่ายในทุกด้าน ลดละความฟุ่มเฟือยในการใช้ชีวิต ในส่วนของกองทุนสตรี กองทุนเมล็ดพันธุ์ คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ได้เพาะพันธุ์ผักและแจกจ่ายให้กับสมาชิกในกลุ่ม และชาวบ้าน ได้นำไปปลูกไว้รับประทานในครอบครัว เพื่อช่วยลดรายจ่ายภายในครอบครัว แถมยังได้รับประทานผักที่ปลอดภัยอีกด้วย
ศูนย์นี้เราจัดตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ แล้วก็โดยตัวของดิฉันเป็นประธานสตรีตำบลวังมะปรางเหนือ เป็นเลขาสตรีอำเภอและคณะกรรมการสตรีจังหวัดตรังค่ะ เริ่มที่จะเพาะพันธุ์กล้าไม้ขยายผลความรู้ให้กับชุมชน ถ้าเรานั่งรอพืชเจิงเดี่ยวกับรายได้ที่มีในชุมชนกับยุคโควิด สิบเก้า ที่คนตกงานก็ต้องกลับบ้านเยอะ แล้วกลับมาไม่มีอะไรกินก็แนะนำให้ชาวบ้านปลูกพืชผักสวนครัวรอบรั้วกินได้
ทั้งนี้พันธุ์ผักที่ได้แบ่งปันกับสมาชิกนั้นเป็นผักที่มีอายุสั้น ซึ่งปลูกง่ายและออกผลเร็ว อาทิ พริก มะเขือ บวบ และมะระ โดยที่นี่นอกจากจะเป็นแปลงเพาะพันธุ์ผักให้กับสมาชิกแล้ว ยังเป็นต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง โดยพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้ เพื่อให้เด็กๆนักเรียนนักศึกษาได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกผักอีกด้วย ซึ่งนอกจากจะมีการเพาะพันธุ์ผักแล้ว ยังมีการเลี้ยงปลาและวิธีการกำจัดขยะที่ถูกต้องด้วย ซึ่งผักศูนย์เรียนรู้แหล่งนี้มีแม่ค้าพ่อค้าแวะเวียนมาซื้อเองถึงที่ จึงไม่ต้องนำไปขายที่อื่นเลย เพราะเป็นผักปลอดภัยใครๆก็อยากกิน ทำให้ขณะนี้มีผักไม่พอกับความต้องการของตลาด โดยปลูกไว้เพื่อรับประทานเองจะได้มีสุขภาพแข็งแรง